สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะติดตามความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันในรายการ World Today นะคะ เริ่มต้นกันเลยประเด็นร้อน Hot Today ในวันนี้เป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เปรูนะคะ เมื่ออดีตประธานาธิบดี2สมัย นายอลันกาเซียยิงตัวเองตายที่บ้านพักนะคะ หลังจากที่เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็เกิดขึ้นในช่วงที่ตำรวจบุกบ้านพักเขาเพื่อที่จะจับกุมตัวเขานะคะ ก็เสียชีวิตไปล่าสุดเองทางการเปรูประกาศไว้อาลัยทั่วประเทศเป็นเวลา 3 วันเพื่อเป็นเกียรติให้กับนายอลันกาเซียค่ะ รัฐบาลเปรูประกาศไว้อาลัยทั่วประเทศเป็นเวลา 3 วันตั้งแต่วันพุธไปจนถึงวันศุกร์นี้ เพื่อเป็นเกียรติแก่นายอลันกาเซียอดีตประธานาธิบดีเปรู2สมัยที่ยิงตัวตายภายในบ้านพักเมื่อวานนี้โดยไม่ยอมให้ตำรวจจับกุมขณะที่ตำรวจยกกำลังบุกไปถึงบ้านพักของเขาเพื่อจับกุมตัวดำเนินคดีฐานพัวพันคดีอื้อฉาวทุจริตคอร์รัปชันครั้งใหญ่ที่สุดในละตินอเมริกาโดยรัฐบาลเปรูยังประกาศว่าจะจัดพิธีศพของนายกาเซียอย่างสมเกียรติในฐานะอดีตประธานาธิบดีด้วย เมื่อวานนี้เกิดเหตุน่าสลดเมื่อนายกาเซียวัย 69 ปีตัดสินใจฆ่าตัวตายโดยใช้ปืนยิงที่ศีรษะขณะขังตัวเองอยู่ภายในห้องนอนที่บ้านพักของเขาในกรุงลิมาขณะที่ตำรวจยกกำลังบุกไปถึงบ้านของเขาโดยนายกาเซียถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีและเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉินแต่แพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้และเสียชีวิตหลังอยู่ที่โรงพยาบาลนาน 3 ชั่วโมงอย่างไรก็ตามนายกาเซียยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาและยังไม่ได้ถูกตั้งข้อหาใดๆเกี่ยวกับคดีทุจริตคอร์รัปชันดังกล่าวโดยเขากำลังถูกสอบสวนแต่ว่าศาลเปรูได้มีคำสั่งให้ควบคุมตัวเขาไว้ก่อนตำรวจก็เลยบุกไปที่บ้านของเขาเมื่อวานนี้ก่อนหน้านี้อัยการเปรูกล่าวหานายกาเซียว่ารับสินบนกว่า 101,000 ดอลลาร์หรือกว่า 3,200,000 บาทจากโอเดเบรกบริษัทก่อสร้างยักษ์ใหญ่ของบราซิลแต่นายกาเซียยืนยันว่าตนเองบริสุทธิ์มาโดยตลอดและทนายความส่วนตัวของเขาก็เปิดเผยว่าก่อนที่จะตัดสินใจปลิดชีพตนเองนั้นนายกาเซียรู้สึกเสียใจแล้วก็เจ็บปวดมากที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริตสำหรับคดีทุจริตคอร์รัปชันที่เกี่ยวข้องกับบริษัทโอเดเบรก ซึ่งเป็นชนวนการฆ่าตัวตายของนายกาเซียถือว่าเป็นคดีคอร์รัปชันอื้อฉาวที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคละตินอเมริกาโดยโอเดเบรกมีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ในหลายประเทศทั่วละตินอเมริกาซึ่งในส่วนของเปรูคดีนี้พัวพันไปถึงอดีตประธานาธิบดีที่ยังมีชีวิตอยู่แทบทุกคนของเปรูด้านผู้นำชาติละตินอเมริกาต่างแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของนายกาเซียรวมไปถึงอดีตประธานาธิบดีเฟลิเป้ คาลเดรอนของเม็กซิโกและนายหลุยส์ อัลเมโกรเลขาธิการองค์การรัฐอเมริกัน ประธานคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ 5 คณะจากพรรคเดโมแครตได้เรียกร้องให้รัฐมนตรียุติธรรมสหรัฐยกเลิกการแถลงข่าวเกี่ยวกับรายงานผลการสอบสวนของนายโรเบิร์ต มูลเลอร์อัยการพิเศษของสหรัฐเกี่ยวกับกรณีที่รัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐเมื่อปี 2559 นะคะโดยระบุว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องติดตามกันได้ในช่วงนี้ใน Trump Today ค่ะ ประธานคณะกรรมาธิการ
And
สภาผู้แทน
I am not going to do anything,
ราษฎรสหรัฐ 5 คณะจากพรรคเดโมแครต
and I will not be bullied into doing
ระบุในแถลงการเรียกร้องให้นาย วิลเลียมบาร์รัฐมนตรียุติธรรมสหรัฐยกเลิกแผนการที่จะแถลงข่าวก่อนที่จะเปิดเผยรายงาน
I think is
ฉบับที่มีการแก้ไขตรวจทานแล้วความยาวเกือบ 400 หน้าในวันนี้ตามเวลาท้อง
I believe the Russians interfered or attempted to interfere
ถิ่น
with the election, and I think we have to get to the bottom of it.
ต่อ สภาคองเกรส และสาธารณช น ซึ่งเป็นรายงานการสอบสวนของนายโรเบิร์ต มุลเลอร์อัยการพิเศษเกี่ยวกับการแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปี 2559 ของรัสเซียและการติดต่อกันระหว่างรัสเซียและทีมรณรงค์หาเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยพวกเขาเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องไม่จำเป็นและไม่เหมาะสมเนื่องจากเห็นว่าการแถลงข่าวดังกล่าวไม่มีนายมูลเลอร์รวมอยู่ด้วยและดูเหมือนว่าต้องการมีอิทธิพลต่อความเข้าใจของประชาชนเกี่ยวกับรายงานดังกล่าวก่อนที่ทุกคนจะได้อ่านรายงานฉบับนั้นด้านนายโจโรล แนตเลอร์ประธานคณะกรรมาธิการยุติธรรมสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐบอกว่าการตัดสินใจของนายบาร์ในการจัดแถ
Good evening. It now appears the Attorney General intends to once again
ลงข่าวก่อนที่ สภาคองเกรสจะได้รับ รายงาน
put his own
เป็นเหมือนการนำเสนอรายงานผ่านคำพูดของเขาเองและดูเหมือนนายบาร์ต้องการหาเสียงกับสื่อในนามของนายทรัมป์ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของการสอบสวนในรายงานของนายมูลเลอร์พร้อมระบุว่านายบาร์ไม่ยอมปล่อยให้รายงานฉบับนี้เปิดเผยความจริงด้วยตัวมันเองซึ่งคณะกรรมาธิการยุติธรรมไม่พอใจกับรายงานฉบับที่มีการแก้ไขตรวจทานแล้วก่อนหน้านี้สมาชิกพรรคเดโมแครตในสภาคองเกรสเรียกร้องให้เปิดเผยรายงานฉบับเต็มโดยไม่ให้มีการขีดฆ่าสิ่งใดออกไปรวมทั้งยังขอหลักฐานสำคัญที่นายมูลเลอร์เก็บรวบรวมไปด้วยทางนี้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐประกาศเมื่อช่วงเย็นวันพุธว่าจะเปิดเผยรายงานของนายมูลเลอร์ฉบับที่มีการแก้ไขตรวจทานแล้วในเวลา 11 น.ถึง 12 น.ของวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นหลังการแถลงข่าวของนายบาร์ประมาณ 90 นาทีโดยนายมูลเลอร์มอบรายงานลับให้กับนายบาร์เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นการยุติการสอบสวนนาน 22 เดือน
And I am not going to do anything.
มาติดตามดู Top 5 5 อันดับข่าวเด่นในรอบวันกันบ้างนะคะอันดับที่ 5 ไปกันที่กรุงเอเธนส์ของกรีซกันนะคะที่เกิดเหตุฟ้าผ่าหลายร้อยครั้งซึ่งก็รวมถึงบริเวณแหล่งโบราณคดีที่สำคัญอะโครโพลิสด้วยมีผู้ได้รับบาดเจ็บไป 4 คนค่ะ เกิดเหตุฟ้าผ่าที่อะโครโพลิสแหล่งโบราณคดีและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในกรุงเอเธนส์เมืองหลวงของกรีซเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไป 4 คน โดยเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอะโครโพลิส 2 คน และอีก 2 คนเป็นนักท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามผู้บาดเจ็บทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยจากการถูกเศษแก้วเศษหินกระเด็นใส่ ด้านอะโครโพลิสปิดรับนักท่องเที่ยวก่อนเวลาปิดทำการเมื่อวานนี้เพื่อเป็นมาตรการป้องกันเอาไว้ก่อนอย่างไรก็ตามวิหารโบราณพาเทนอนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอะโครโพลิสรวมไปถึงโบราณสถานที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อื่นๆที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด
Smile.
อันดับที่ 4 ฝรั่งเศสเชิญชวนสถาปนิกทั่วโลกนะคะร่วมกันแข่งขันออกแบบยอดแหลมของมหาวิหารนอเทอร์ดามที่ได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
Il lui appartiendra de proposer des mesures qui viendront nourrir ce dialogue
นายกรัฐมนตรีเอดู อาร์ ฟิลิปของ ฝรั่งเศสประกาศเชิญชวนสถาปนิกจาก
et qui permettront, je l'espère,
ทั่วโลกให้ร่วมกันแข่งขันออกแบบยอดแหลมของหลังคามหาวิหารนอเทอร์ดามที่พังเสียหายจากไฟไหม้ขึ้นมาใหม่ โดยเขาบอกว่าการแข่งขันดังกล่าวจะช่วยตัดสินว่าฝรั่งเศสจะต้องสร้างยอดแหลมของหลังคาขึ้นใหม่ที่ปรับเข้าเทคนิคและความท้าทายของยุคสมัยนี้ หรือว่าควรซ่อมแซมยอดแหลมที่คล้ายหรือเป็นแบบเดียวกันกับของเก่าก่อนหน้านี้นายฟิลิปเคยบอกว่าภารกิจในการสร้างขึ้นมาใหม่ถือว่าเป็นความท้าทายครั้งใหญ่และเป็นความรับผิดชอบครั้งประวัติศาสตร์หลังประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงบอกว่าจะบูรณะซ่อมแซมมหาวิหารทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายในเวลา 5 ปีด้านกระทรวงวัฒนธรรมฝรั่งเศสประกาศว่ามีเงินพร้อมแล้วสำหรับการเริ่มซ่อมแซมมหาวิหารแห่งนี้หลังได้รับเงินบริจาคจากทั่วโลกเพื่อใช้ในการนี้ซึ่งคาดว่าจะมีเงินบริจาคมากถึงพันล้านยูโรในวันนี้ค่ะ อันดับที่ 3 ทางการอินโดนีเซียออกมาประกาศว่าจะจัดการกับบรรดาประชาชนที่ออกมาประท้วงผลการเลือกตั้งนะคะภายหลังจากที่นายพลปราโบโวซูเบียนโตไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งซึ่งเขานั้นพ่ายแพ้ค่ะ พลตำรวจเอกติโตกานาเวียนผู้บัญชาการตำรวจอินโดนีเซียระบุว่าการเลือกตั้งเมื่อวานนี้เป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยจึงไม่ควรถูกรบกวนด้วยการชุมนุมประท้วงหากมีการทำผิดกฎหมายหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญที่เป็นภัยต่อความมั่นคงความปลอดภัยของสาธารณะทางการจะดำเนินการอย่างจริงจังและจะไม่ปล่อยให้เกิดขึ้นขอเตือนทุกคนว่าอย่าออกมาชุมนุมประท้วงใหญ่โดยผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการชี้ว่าประธานาธิบดีโจโควิโดโดมีคะแนนนำพลโทปราโบโวซูเบียนโตราวร้อยละ9ถึง11ในการเลือกตั้งวันเดียวที่มีการเลือกตั้งทั้งประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีสมาชิกสภาระดับประเทศและระดับท้องถิ่นด้านประธานาธิบดีวีโดโดวัย 57 ปียังไม่ประกาศชัยชนะและบอกว่าจะรอผลการประกาศอย่างเป็นทางการของคณะกรรมการการเลือกตั้งในเดือนหน้าขณะที่พลโทซูเบียนโตวัย 67 ปียืนยันว่าตนเองเป็นผู้ชนะโดยเขาเคยขู่จะฟ้องศาลหากพ่ายแพ้แล้วก็จะชักชวนคนออกมาชุมนุมตามท้องถนนเพราะมีการโกงเลือกตั้ง อันดับที่ 2 ประธานาธิบดีฮัสซันโรฮานีของอิหร่านเรียกร้องให้ประเทศต่างๆในตะวันออกกลางช่วยกันขับไล่ขบวนการชาตินิยมยิวออกไปนะคะแล้วก็ยังคงย้ำด้วยว่าทั้งอิสราเอลและสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรกันเป็นต้นตอเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นในภูมิภาคค่ะ
از شما می‌خواهید
ประธานาธิบดีฮัสซันโรฮานีของอิหร่านกล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันกองทัพอิหร่านว่าประเทศต่างๆในตะวันออกกลางอยู่ร่วมกันมานานหลายร้อยปี
سپاه مورد کینه و غضب آمریکا و صهیونیست ها
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหากันจนกระทั่งการแทรกแซงจากประเทศอื่น
نباشد. شاید
และขอเรียก ร้องให้ประเทศในตะวันออกกลางยืนหยัดร่วมกันเพื่อขจัด
توقعی که در ذهن ما هست یک مقداری با واقعیت
ผู้รุกรานที่อยู่ในภูมิภาค
نخواند.
ประธานาธิบดีโรฮานีกล่าวถึงประเทศเพื่อนบ้านและในภูมิภาคว่ากองทัพอิหร่านไม่เคยคิดรุกรานหรือฉวยผลประโยชน์จากประเทศอื่นแต่จะยึดมั่นในการปกป้องประเทศชาติจากผู้รุกรานผู้นำอิหร่านยังกล่าวด้วยว่าปัญหาที่อิหร่านมีในภูมิภาคทุกวันนี้เป็นเพราะขบวนการไซออนิสต์นิยมยิวและพวกอเมริกันที่อวดดีพร้อมกับเรียกร้องให้ประเทศมุสลิมร่วมมือกันแล้วก็ฟื้นฟูสิทธิ์ของรัฐปาเลสไตน์
با شما در نظر قدرت بزرگی مثل آمریکا یا یک ابرقدرت غذایی مردم بوده، دارویی مردم بوده،
หลังจากพวกชาตินิยมยิวก่ออาชญากรรมในตะวันออกกลาง ช่วง 70 ปี ที่ผ่านมา
این در این لایحه غذا.
อันดับที่ 1 ค่ะคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือไปชมการทดสอบอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่นะคะซึ่งถือว่าเป็นการทดสอบอาวุธอย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรกของเกาหลีเหนือหลังจากที่การประชุมสุดยอดระหว่างทรัมป์กับคิมล้มเหลวไปค่ะ คิมจองอึนได้ชมการทดสอบอาวุธนำวิถีทางยุทธวิธีรุ่นใหม่ของเกาหลีเหนือเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เกาหลีเหนือทำการทดสอบอาวุธอย่างเปิดเผยนับตั้งแต่การประชุมสุดยอดครั้งที่ 2 ระหว่างคิมกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐที่เวียดนามเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประสบความล้มเหลวไม่ได้บรรลุข้อตกลงปลดอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนืออย่างไรก็ตามสำนักข่าวของทางการเกาหลีเหนือไม่ได้เปิดเผยว่าอาวุธชนิดใหม่ดังกล่าวเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่หรือว่าเป็นอาวุธชนิดใดเพียงแต่ระบุว่าเป็นอาวุธทางยุทธวิธีซึ่งโดยปกติแล้วจะหมายถึงขีปนาวุธที่มีพิสัยการยิงระยะสั้นไม่ใช่ขีปนาวุธพิสัยการยิงระยะไกลซึ่งเป็นขีปนาวุธที่สามารถยิงข้ามทวีปที่สหรัฐมองว่าเป็นภัยคุกคามสหรัฐนอกจากนั้น KCNA ก็ยังระบุด้วยว่าอาวุธชนิดใหม่ที่ทดสอบเมื่อวานนี้มีระบบนำวิถีแล้วก็ติดหัวรบด้วยค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามดูเหตุการณ์สุดประทับใจนะคะเมื่อตำรวจบราซิลสามารถช่วยชีวิตทารกน้อยเอาไว้ได้ค่ะ